สวัสดีครับจิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่ายมาแล้วครับ วันนี้พามาชม อะไรก็เกิดขึ้นได้น้ำท่วมขังบนเนินครับเนินสูงมากนะครับเนี่ย สูงกว่าระดับพื้นล่างมากกว่าเสาไฟอีกนะครับผม แต่ดูน้ำท่วมขังรอการระบาย น้ำท่วม เดี๋ยวอันนี้ของฝั่งของน้องสาวนะครับของน้องสาว น้องสาวก็ตื่นเต้นใหญ่นี่ นะครับ น้องเขยก็สนุกครับ แต่จะเศร้าด้วยนี่นะครับ ทุเรียนเขากำลังงามนะครับ น้ำแช่ทุเรียนปลูกใหม่ทางด้านโน้นน้ำก็แช่นะครับผม โอ้โห สุดยอดครับ ดูฮะนี่คือที่เนินนะครับผมเนี่ย สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งเสาไฟฟ้านะครับเนี่ย <laughs> ดูฮะ น้ำท่วมขังครับ น้ำท่วมขังบนเนิน ในรอบหลายปีมากครับผม นะครับ มามาเยอะเกินครับผม มาเยอะเกิน นะ อย่าอย่ามานานครับน้ำแช่นานมากทุเรียนมีปัญหาแน่ ดูครับต้นนู้นทุเรียนของน้องสาวเพิ่งปลูกใหม่เล็กๆครับ น้ำ ก็จะขังนานหน่อยด้านโน้นนะครับ มาจากด้านผมครับมาจากสวนผมจะต้องมากองอยู่นี่ก่อนนะครับ ดูแล้วตรงนู้นก็จะระบายยากหน่อยเนื่องจากว่าติดกำแพงรั้วข้างบ้านนะครับ โอ้โห เยอะมากครับน้ำ ยังไม่มีไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด สุดยอดเลย นะครับ น้ำท่วมบนเนินครับผม เนินสูงนะครับ น้ำรอการระบาย ดูครับดูท้องฟ้าครับ ท้องฟ้า ช่วงนี้ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ดูฮะ น้ำขาวไปหมดเลยนะครับผม หยุดนะครับหยุดนะครับ ได้โปรดนะครับ ทุเรียนกำลังงามๆครับ ดู โอเคครับผม พามาชมน้ำท่วมแค่นี้ละครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ